โอเค อีกสักรอบ frame rate ตกเว้ยเฮ้ย เรมู part B Mister Frame Rate Man เอิบ โอ้ย โอเค อึบ เอิบ เอิบ Yeah. Yeah, yeah, yeah. เอ้ย ตัวใหญ่ yeah อึบ เอิบ เอิบ ฮะ ฮะ โอ้ Yeah. Yeah. ความพยายามครั้งที่สอง กะ กะคนนี้กะเรมู B Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa. อ่า เออ เออ อืม เออ อืม เยอะ Yeah. อืมอืมตือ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  ตือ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  ชอบเพลงของด่านนี้จังเพราะ มาแล้วหนูใดใดจัง พัง อึ๊บ โอเค ยอ เรียบร้อย full power เก็บ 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 อุ้ยเกือบไป อ่า บากะจิโน่ บากะบากะ เออ เย็บ เย็บ ได้ถั่วแล้ว อย่างไวอ่ะ จะได้ตัวไวใช่ว่าจะได้เปรียบ Yeah เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอเค ฮึบฮึบ โอ้ไปอยู่นู่นนะ นี่ติดอยู่กลางดงอีก มาเน่ไปไหน ว่า อ๋อนึกว่าโดน เอาเฮ้ยมาจากไหน ข้างหลังข้างล่าง สัตว์เอ้ย เป็นอะไรที่ ระยำมาก เหี้ยตัวอะไรเกาะ ตัวอะไรไม่รู้เกาะขานะฮะแหม อีกแล้ว
ไม่ยอมใส่ไว้สัก
ชิปแล้วครับ ไม่ยุติธรรมเลยไอตัว กระสุนข้างหลังที่ไหนไม่รู้เลื่อนมาตายเลย อยู่ขอบจอมองไม่เห็น เออ ไม่เป็นไร Careful. เออ ว้าว ไปไหนพวกคุณทั้งสาม นางหมวยมาแล้วนางหมวย ตัวจริงเหรอจะเก่งแต่ทำไมมีแต่คนล้อเยอะก็ไม่รู้ เอ้ย โอเค อ่ะฮะ ได้ตัวเพิ่ม เออ โอ้ กันไว้ก่อนกลัว โอเค <coughs> นางหมวยกลับมาอีกครั้ง ว้าว ยิงยิงยิงเข้าไป ว้าว Yeah. Yeah. ว่า อุ้ย อุ้ย Yeah. อึบ No. ว่า เอ ย Yeah. ปุ๊ นึกว่าโดน ตายแล้ว บอมไม่เหลือแล้ว ไก่ตายแล้ว เออ <sighs> บ้าชะมัดเลยอ่ะ ก็ลองดู อ๋อฉันลืมไป ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ full power โอ้ god เย่ขออีกนิดนึง โอเค ใช้ได้ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ ว้าว โอเค โคอาคุมะจัง วับ เอ้ย โอเค <coughs> เออ อ่า เออ โอ้โอ้ พังไปก่อน โอเค ว้าว เออ เออ โอเค Yeah. ว้าวว้าวว้าว โอเค อ่า ได้ตัวเพิ่มอีกแล้ว ว้าว เฮ้ย ฮอชิเล่ อาจิวลี อีหัวม่วง เพนฟูแฮ โอ้ เพนฟูแฮจริง โอ้ โอ้ fat bastard กลัว ความจริงไม่น่าโดนแต่กลัว ลุย อึบ อึบ อืม <sighs> เออ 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 อันไหนโดน อันไหนไม่โดนก็ อันไหนคิดว่าโดนดันไม่โดน อันไหนคิดว่าไม่โดนก็ดันโดน ชีวิตโตนี่เนาะ โอเค ไม่เป็นไรจัดการไปก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน Yeah. Yeah.
โอ้โอ กระสุนเป็นแพรเงี้ยไม่ชอบเลย ฮึบ มาละ คุณเมดซากุยะ อุ๊บ <laughs> โอเค ยัง เออ โอเคโอเค โอเค อู power อะไรเก็บให้หมด โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อึ๊บ ลุย ซาคุยะ ซาคุยะ ว้า yes yes อ่ะฮะ เฮ้ เออเออเออ โอเค เอ้ย อีกนิดเดียว โอเค now we on yep Whoa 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 เอา หมดพอดีไปใช้ก่อนแหม เอ้ย อยู่ไหนเอ้ย โอ้โห เกือบ โอเค <coughs> ฮึบ อุ้ย โอ้โห อ่า อ่า โอเค ระบบ ใจเย็นพี่ อีกนิดเดียว เย้ อุ้ย เกือบตายนะเมื่อกี้ ถ้า ถ้าเราไม่ ถ้ามันไม่ตายก่อน เราตาย เย้ อึ๊บ อุ้ย ไอชิบหายไม่มีบอม ยังหลบได้อยู่ โอเค โอ้ กูว่ากูตายแน่ Yeah ท่านี้แหละ อ้าวใครจะตายก่อน Yeah ได้ตัวเพิ่มได้บอมเพิ่ม อาจจะชนะก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ เตรียมลุย ครับ ใช้บอมแรกไปเรียบร้อย และบอมสุดท้ายของชีวิตนี้ หมดสักทีสิ เออ <coughs> อุ้ย อะ เฮ้ย เมื่อกี้โดนอะไรสักอย่าง โอเค ท่านี้ที่ไม่เคยหลบได้ ใช้ไปก่อน ว้าว โอ้ย เมื่อกี้น่าจะหลบได้นะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค สบายสบาย ว้าว ระวังมีด ฉันกลัว อุ้ย เอาจริงก็อาจจะหลบได้นะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไร เรา เอา เอาชัวร์ เอาชัวร์ เอาบอมไม่เหลือละ ชีวิต ชีวิตนี้ต้องชนะ เย้ ดูดีทีเดียว โอ้ นึกว่ามีบอมลืมอีกอะ พาตัวเองกลับมาตรงกลางให้ได้ Yeah Red Magic ลุย ระวัง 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 เฮ้ย ข้างหลัง อุ้ย เกือบ โอเค ใช้ได้ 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 โอ้ โอเค โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ว้าว Yeah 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 วู้ โอเค ผ่านจนได้เรมุ B ให้ตายเหอะ ยากซ้ำยาก อยากได้อยากเงาบะ <laughs> โอเค ก็ได้เห็น เอ่อ สักทีว่า เมื่อไหร่มึงจะผ่านนะฮะ สุดท้ายก็ผ่านจนได้สักทีสิ โดยไม่ต้อง continue นี่ เออ มัน มันคืออะไรที่ยากมาก จริงๆนะ พร้อมเมื่อไหร่ผมจะ เริ่มขึ้นระดับ hard เริ่มเข้าด่าน extra นะฮะ <laughs> โอเค เอาชื่ออะไรดี ตอน ตอนครั้งมาริสาบีใช้ชื่อ General ไปแล้ว ตอนนี้ใช้ชื่อ นี้แล้วกัน Yes ในขณะที่ไอชื่อฟักนี่ สูงกว่า <laughs> คะแนนสูงกว่า ชนะได้แบบไม่ continue อีก โอเค Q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  ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เอา yes นี่แหละ yes อู้ good run good run แล้วพบกันใหม่ครับ <laughs> ภาคเจ็ดภาค ภาคต่อๆไปผมก็ยังเล่นอยู่นะ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ